ทุกคนมีคุณสมบัติพิเศษซ่อนอยู่ในตัว ในโลกที่เต็มไปด้วยความคาดหวังและความสำเร็จที่ถูกกำหนดโดยสังคม หลายครั้งที่เรามักจะเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น และรู้สึกว่าตัวเองไม่มีอะไรพิเศษ ไม่มีพรสวรรค์ที่โดดเด่น หรือคุณสมบัติที่น่าภาคภูมิใจเหมือนกับคนอื่น ๆ ที่เราเห็นในสื่อสังคมออนไลน์ หรือในชีวิตจริง แต่แท้จริงแล้ว ภายใต้ความธรรมดาที่ปรากฏให้เห็น ทุกคนต่างมีคุณสมบัติพิเศษที่ซ่อนอยู่ภายใน ซึ่งรอการค้นพบและปลดปล่อยออกมา คุณสมบัติเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงพรสวรรค์ที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด แต่เป็นศักยภาพที่ถูกซ่อนไว้ภายใต้ประสบการณ์ การเรียนรู้ และการเผชิญกับอุปสรรคต่างๆ ที่หล่อหลอมตัวตนของเรา บทความนี้จะสำรวจถึงความจริงที่ว่า ทุกคนมีคุณสมบัติพิเศษซ่อนอยู่ และจะชี้ให้เห็นถึงแนวทางในการค้นพบ และนำมันออกมาใช้เพื่อสร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยคุณค่าและความหมาย 1. ความพิเศษที่ไม่ได้ถูกวัดด้วยความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ เรามักจะถูกสอนให้มองหาความพิเศษในความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ เช่น การเป็นนักกีฬาโอลิมปิกที่ชนะเหรียญทอง นักธุรกิจพันล้านที่สร้างนวัตกรรมเปลี่ยนโลก หรือศิลปินที่มีผลงานโดดเด่นและเป็นที่ยอมรับในระดับสากล แต่ความพิเศษที่แท้จริงของมนุษย์ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในความสำเร็จเหล่านี้เท่านั้น คุณสมบัติพิเศษอาจเป็นเรื่องที่เรียบง่ายกว่านั้นมาก มันอาจจะเป็นความสามารถในการรับฟังผู้อื่นอย่างแท้จริง ซึ่งทำให้คุณเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับเพื่อน หรืออาจจะเป็นความสามารถในการมองเห็นรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ซึ่งทำให้คุณสามารถสร้างผลงานที่ประณีตและสวยงาม หรืออาจจะเป็นความสามารถในการเผชิญหน้ากับความล้มเหลว และลุกขึ้นยืนใหม่ได้เสมอ ซึ่งทำให้คุณเป็นคนที่มีความแข็งแกร่งทางจิตใจอย่างน่าเหลือเชื่อ คุณสมบัติเหล่านี้อาจไม่ได้นำมาซึ่งชื่อเสียงหรือเงินทองในทันที แต่มันคือแก่นแท้ที่จะช่วยให้คุณสามารถสร้างความสุข ความหมาย และความผูกพันกับชีวิตของคุณและคนรอบข้างได้อย่างยั่งยืน การค้นพบความพิเศษในตัวเองจึงเริ่มต้นจากการเปลี่ยนมุมมอง จากการมองหาความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่และฉาบฉวย มาเป็นการให้คุณค่ากับคุณสมบัติเล็กๆ น้อยๆ ที่คุณมี ซึ่งมันจะช่วยสร้างความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่กับชีวิตของคุณได้อย่างมากมาย 2. ความพิเศษที่มาจากการมีหัวใจที่อ่อนโยนและเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ในสังคมที่เน้นการแข่งขันและความแข็งแกร่ง เรามักจะมองข้ามคุณสมบัติที่สำคัญอย่างความอ่อนโยน และความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น แต่แท้จริงแล้ว นี่คือคุณสมบัติพิเศษที่ทรงพลังอย่างยิ่ง คนที่มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นอย่างแท้จริง จะสามารถเข้าใจความรู้สึกและมุมมองของคนอื่นได้ทำให้พวกเขาสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและมีความหมายกับผู้คนรอบข้างได้เป็นอย่างดี คุณสมบัตินี้ทำให้พวกเขาสามารถเป็นผู้นำที่ดี เป็นเพื่อนที่น่าเชื่อถือ และเป็นคู่ชีวิตที่อบอุ่นได้ การมีหัวใจที่อ่อนโยนไม่ได้หมายถึงการเป็นคนอ่อนแอ แต่มันคือความแข็งแกร่งที่แท้จริง ที่จะช่วยให้คุณสามารถสร้างความสุขให้กับตัวเอง และส่งต่อความสุขนั้นให้กับผู้อื่นได้อย่างไม่รู้จบ การฝึกฝนความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นสามารถทำได้ง่าย ๆ ด้วยการพยายามทำความเข้าใจความรู้สึกของคนอื่น การรับฟังอย่างตั้งใจ และการให้ความช่วยเหลือเล็กๆ น้อยๆ ในยามที่คนอื่นต้องการ คุณสมบัติพิเศษนี้จะช่วยให้คุณสามารถมองเห็นความงามในตัวของคนอื่น และสามารถเชื่อมโยงกับผู้คนได้อย่างแท้จริง ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในการสร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยคุณค่าและความหมาย 3. ความพิเศษที่มาจากการมีความกล้าหาญในการเป็นตัวเอง ในโลกที่เต็มไปด้วยความคาดหวังจากสังคม การกล้าที่จะเป็นตัวเองและใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการอย่างแท้จริง คือคุณสมบัติพิเศษที่หาได้ยากและทรงพลังอย่างยิ่ง คนที่กล้าที่จะเป็นตัวเอง ไม่ได้พยายามที่จะเป็นเหมือนใคร พวกเขาใช้ชีวิตตามความเชื่อและคุณค่าของตนเอง และไม่กลัวที่จะแตกต่างจากคนอื่น การก้าวขวานนี้ทำให้พวกเขาสามารถสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน และสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับโลกใบนี้ได้อย่างน่าอัศจรรย์ การค้นพบความพิเศษในข้อนี้จึงเริ่มต้นจากการสำรวจตัวเองอย่างตรงไปตรงมาว่า คุณคือใคร คุณเชื่อในอะไร และอะไรคือสิ่งที่คุณอยากจะทำในชีวิต จงอย่าให้ความกลัวหรือคำพูดของคนอื่นมาหยุดยั้งคุณจากการเป็นตัวเองอย่างแท้จริง การยอมรับและรักในสิ่งที่คุณเป็น คือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งดีๆ ที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ
4. ความพิเศษที่มาจากการมีวินัยและความมุ่งมั่น หลายคนเชื่อว่าความสำเร็จมาจากการมีพรสวรรค์ แต่แท้จริงแล้ว ความสำเร็จที่ยั่งยืนมักจะถูกสร้างขึ้นด้วย วินัยและความมุ่งมั่น ซึ่งเป็นคุณสมบัติพิเศษที่ทุกคนสามารถฝึกฝนได้ วินัยและความมุ่งมั่นไม่ได้เป็นเรื่องของการทำงานหนักตลอดเวลา แต่มันคือการทำสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่ถูกต้องอย่างสม่ำเสมอในทุกๆวัน ไม่ว่าจะเป็นวินัยในการเรียนรู้ วินัยในการทำงาน หรือวินัยในการดูแลสุขภาพของตัวเอง คุณสมบัติเหล่านี้จะช่วยให้คุณสามารถก้าวข้ามความท้าทายต่างๆ และไปถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้ได้อย่างมั่นคง ในขณะที่ความสามารถอาจจะพาคุณไปได้ไกล แต่มีเพียงวินัยและความมุ่งมั่นเท่านั้น ที่จะพาคุณไปได้ตลอดรอดฝั่ง บทเรียนนี้สอนให้เราอย่าเพิ่งท้อแท้ เมื่อเห็นว่าคนอื่นมีพรสวรรค์มากกว่า แต่จงเชื่อในพลังของความสม่ำเสมอและความพยายาม เพราะคุณสมบัติเหล่านี้ต่างหากที่จะสร้างความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ในระยะยาว 5. ความพิเศษที่มาจากการมีความอยากรู้อยากเห็น คนที่ประสบความสำเร็จในสาขาต่างๆ ล้วนแล้วแต่มีคุณสมบัติร่วมกันอย่างหนึ่ง คือความอยากรู้อยากเห็นที่ไม่รู้จบ พวกเขามองว่าโลกใบนี้คือห้องเรียนขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยสิ่งใหม่ๆ ให้เรียนรู้และสำรวจอยู่เสมอ ความอยากรู้อยากเห็นนี้เอง ที่ทำให้พวกเขากล้าที่จะตั้งคำถามที่แตกต่าง กล้าที่จะลองทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน และสามารถสร้างสรรค์นวัตกรรมที่เปลี่ยนโลกได้ ความอยากรู้อยากเห็นไม่ได้จำกัดอยู่แค่นักวิทยาศาสตร์ หรือนักสำรวจ แต่ทุกคนต่างมีคุณสมบัตินี้ซ่อนอยู่ เพียงแค่ต้องปลดปล่อยมันออกมา การฝึกฝนความอยากรู้อยากเห็นสามารถทำได้ด้วยการเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ การอ่านหนังสือที่หลากหลาย การพูดคุยกับคนที่มาจากภูมิหลังที่แตกต่าง และการตั้งคำถามกับสิ่งที่เราเห็นในชีวิตประจำวันอย่างไม่หยุดนิ่ง คุณสมบัติพิเศษนี้จะช่วยให้คุณสามารถมองเห็นโอกาสที่ไม่เคยเห็นมาก่อน และสามารถเติบโตได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด 6. ความพิเศษที่มาจากการมีความแข็งแกร่งทางจิตใจ ในชีวิตเราทุกคนต้องเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบาก ไม่ว่าจะเป็นความล้มเหลว ความผิดหวัง หรือการสูญเสีย แต่คนที่สามารถก้าวผ่านมันไปได้ คือผู้ที่มีความแข็งแกร่งทางจิตใจ คุณสมบัติพิเศษนี้ไม่ได้หมายถึงการไม่มีความรู้สึก แต่หมายถึงความสามารถในการยอมรับความรู้สึกเหล่านั้นอย่างตรงไปตรงมา เรียนรู้จากมัน และลุกขึ้นยืนใหม่ด้วยความหวังและความมุ่งมั่นที่มากขึ้น ความแข็งแกร่งทางจิตใจจะช่วยให้คุณไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค และยังคงเดินหน้าต่อไปได้แม้ในวันที่รู้สึกท้อแท้ การฝึกฝนความแข็งแกร่งทางจิตใจสามารถทำได้ด้วยการดูแลสุขภาพจิตของตัวเอง การยอมรับความจริงที่ว่าความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต และการให้กำลังใจตัวเองเมื่อต้องเผชิญกับความท้าทาย คุณสมบัติพิเศษนี้จะช่วยให้คุณสามารถเอาชนะทุกอุปสรรคในชีวิต และสามารถสร้างความสำเร็จได้อย่างยั่งยืน 7. ความพิเศษที่มาจากการมีความสามารถในการปรับตัว ในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ความสามารถที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งคือ ความสามารถในการปรับตัว คนที่สามารถประสบความสำเร็จได้อย่างยั่งยืนไม่ได้เป็นผู้ที่เก่งที่สุด หรือฉลาดที่สุดเสมอไป แต่เป็นผู้ที่สามารถปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ใหม่ ๆ ได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ คุณสมบัติพิเศษนี้จะช่วยให้คุณสามารถรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิด เรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ และยังคงสร้างความสำเร็จได้ในทุกสถานการณ์ การฝึกฝนความสามารถในการปรับตัวสามารถทำได้ด้วยการเปิดใจยอมรับการเปลี่ยนแปลง การลองทำในสิ่งที่ไม่คุ้นเคย และการมองว่าทุกความท้าทายคือโอกาสในการเติบโต คุณสมบัติพิเศษนี้จะช่วยให้คุณไม่กลัวการเปลี่ยนแปลง และสามารถก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง แม้ในยามที่โลกไม่แน่นอน แท้จริงแล้วทุกคนมีคุณสมบัติพิเศษซ่อนอยู่ภายใน ซึ่งไม่ได้ถูกจำกัดอยู่แค่ในพรสวรรค์ หรือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เท่านั้น หากเราสามารถเปลี่ยนมุมมองและให้คุณค่ากับคุณสมบัติเล็กๆ น้อยๆ ที่เรามี ไม่ว่าจะเป็นความอ่อนโยน ความกล้าหาญ วินัย ความอยากรู้อยากเห็น ความแข็งแกร่งทางจิตใจ หรือความสามารถในการปรับตัว เราก็จะสามารถค้นพบศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวเรา และนำมันออกมาใช้เพื่อสร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยความหมายและคุณค่าได้ จงจำไว้ว่า ความพิเศษไม่ได้อยู่ที่การเป็นเหมือนใคร แต่คือการกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่ และใช้คุณสมบัติพิเศษเหล่านั้น เพื่อสร้างความแตกต่างให้กับโลกใบนี้ หากคุณชอบบทความดีๆ แบบนี้ หรืออยากให้ทางเราเพิ่มเติมหัวข้อไหนเป็นพิเศษ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้วิดีโอได้เลย ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่อง พัฒนาตนเองวันละ 1%ก็สำเร็จได้ เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่จากเรา ที่จะทำให้คุณมีพลัง และสร้างแรงบันดาลใจดีๆ ให้คุณในทุกๆวันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ